สวัสดี น้องแหม่มครับ จากคุณวรวุฒินะคะ สวัสดีค่ะโดม จากคุณวรวุฒิค่ะ หนูอยากอุ้มหลานค่ะ <laughs> เชียร์ใหญ่เลยน้องกรณ์ น้องกรณ์ต้องคิดหนักละคันนี้ต้องคิดหนักละ สวัสดี คุณวรวุฒิจ้า จากน้องนุ่มแหม่มเนาะ พี่ถ้าเป็นผมเสียใจไหม เสียใจ เสียใจหมดแหละน้องโดม เป็นใครก็เสียใจหมด เป็นใครก็เสียใจหมดครับ เนาะ คุณวรวุฒิก็ให้ดอกกุหลาบ สีชมพู NN สู้ๆมาค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณวรวุฒิ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง 55 นาทีแล้วเนาะทุกคน จะถึงชั่วโมงแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณเนาะ ถ้าใครมีธุระอะไรก็โบกไม้โบกมือได้เลยนะคะ ไปแว้นต่อได้นะคะ เพราะว่าเนาะ ก็จะถึงชั่วโมงแล้วเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆท่านกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าพี่เจ้านางวันนี้ก็หลังจากลงจากเวทีก็จะกลับบ้าน กลับบ้านเสร็จก็รู้สึกว่าจะไปงานขาวดำสักหน่อยนึงเนาะ แล้วกลับมาแล้วเขาค่อยมาแว้นกันต่อ แล้วก็เจอกันเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ สบายชิวๆวันนี้อยู่บ้านทั้งวัน ตอนนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาจ้ะหนูแหม่ม โอเค ขอบคุณนะจ๊ะน้องแมว ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณครับ โอเคครับน้องโดม โอเคครับ โอเคครับ น้องโดม น้องโดม น้องโดมลบเด้อ น้องโดมเด้อ น้องโดมยิ่งเป็นเสี่ยโดมอยู่อะ ลบเด้อ มิจฉาชีพเยอะ น้องโดมลบได้เลยครับ พี่เจ้านางแคปแล้ว ลบได้เลยครับ จากพี่กรณ์ จากน้องหนูแหม่มค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทุ่งนาแล้วครับ ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่น้องกรณ์ ถึงทุ่งนาอันที่เรียบร้อย งั้นตอนนี้พี่กรณ์เลี้ยงน้องสาวไปก่อนนะ มีอ้อนแล้วเลี้ยงน้องไปก่อนเลี้ยงน้องไปก่อน น้องกรณ์ก็เลี้ยงน้องหนูแหม่มไปก่อนฮ่าฮ่า เราก็เดินทางมาถึงทุ่งนาเป็นที่เรียบร้อยทุกคน น้องกรณ์บอก แดดก็เริ่มจะมา อยู่ในป่ากล้วยยังกับเป็นนันตานีเลยดีกว่าเนี่ย กล้วยก็ล้อมตัวอยู่ เพราะว่ามันล่มอยู่ตรงนี้ทีเดียวเนาะ พี่วันนี้ bye bye พี่วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาส่งกำลังใจจ้าพี่วันนี้ เดี๋ยวไปหาเด้อพี่วันนี้เด้อ น้องสาวกำลังจะโตค่ะกำลังจะโตกำลังกิน กำลังกินกำลังนอนกำลังใช้ตังค์เนาะ กำลังกินกำลังนอนกำลังใช้ตังค์ทุกคน พี่วันนี้พักผ่อนด้วยนะคะ พักผ่อนด้วยนะคะ พี่วันนี้ เว้นเบาๆเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันพี่วันนี้ <laughs> น้องหนูแหม่มก็ขำ น้องแมวยิ้มคนงามก็ขำ ตอนนี้เข้ามาที่57นาทีแล้วขออีกสักหน่อยเนาะ58แล้ว ขออีกเท่าไหร่ ขออีก7นาทีค่ะทุกคน ขออีก7นาทีเนาะ ขอไม้ขอมือ สีงามๆ สีชมพูงามๆ ด้วยเลยเนาะ เพราะว่า ทุกคนก็ จะได้พักผ่อนด้วย แล้วก็จะเข้ามื้อเที่ยงแล้วด้วย เข้ามื้อเที่ยงแล้วด้วยเนาะ โตไวๆนะเรา <laughs> น้องกรณ์สั่งให้น้องหนูแหม่มโตไวๆเด้อ โตไวๆนะคะ ขอบคุณ8 ล้านดวงตากับ18 เลิฟค่ะ 818ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่มาเติมเต็มวันนี้น่ะ เดี๋ยวพี่เจ้านางก็ขออวยพรไว้เลยเนาะ